สวัสดีทุกท่านนะครับแม่ สัญญาณมาแล้วใช่ไหมครับอ่า วันนี้ผมจะมาแจกโปรโมชั่นให้กับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม วิดีโอนี้นะครับไม่ว่าจะในช่วงที่ไลฟ์สดก็ดีนะครับหรือว่าในช่วงที่มาดูย้อนหลังก็ดีครับ สภาพเสียงชัดแล้วเราก็จะมา ต่อเนื่องจากรอบที่แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมาแจกโปรโมชั่นให้กับทุกท่านนะครับที่อยากออกรถง่ายๆ ได้ทุกอาชีพนะครับ แล้วที่สำคัญครับวันนี้ผมมาแจกให้ก็คือ นะใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้ครับทักมาได้เลยเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้นะครับยินดี ให้คำแนะนำเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับอ่ะ สัญญาณภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเดี๋ยวขออนุญาต พาทุกท่านนะครับมาดู กันต่อนะครับในส่วนของวันนี้เดี๋ยวมาแจกรถเก๋งก่อนนะเดี๋ยวดูโปรโมชั่นรถเก๋งก่อนแล้วกันว่าวันนี้โปรโมชั่นรถเก๋งเป็นยังไงบ้างครับก่อนที่จะพากลับไปดูรถกระบะนะวันนี้ โปรโมชั่นรถเก๋งของผมก็คือออกรถเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทครับ ออกรถเริ่มต้น หนึ่งพัน บาท แล้วก็เงินกลับบ้านให้ ห้าหมื่น บาทครับมา ดูกันทีละคันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูวิดีโอย้อนหลังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจัดโปรโมชั่นนี้ให้ไม่ว่าจะในส่วนของรถเก๋งหรือรถกระบะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ฝากเบอร์เข้ามาได้ นะครับมาที่คันแรกก่อนเลยขาวๆสวยๆครับนี่ โตโยต้า Vios ครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว E ป้ายแดงนี่ เจ็ดแสน กว่านะครับ คันนี้ตัวโฉมใหม่แล้วเครื่องใหม่แล้วนะครับป้ายแดง เจ็ดแสน กว่าครับผมขายเหลืออยู่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นครับ แล้ว Vios คันนี้ออกรถ ห้าพัน บาทแถมเงินกลับบ้านให้ ห้าหมื่น บาทครับ ออกรถ ห้าพัน บาทแถมเงินกลับบ้านให้ ห้าหมื่น บาทครับแป๊ดแป๊ดเป็นไงเสียงท่อถุยไม่ใช่ <laughs> เออนะครับอยู่ใกล้ถนนครับอาจจะมีเสียงเอ่ออะไรรบกวนนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันอ่ะ Vios คันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับมีเซ็นเซอร์หลังช่วยจอดสีขาวอย่างสวยบอกเลยล้อแม็กอย่างแจ่มนี่ครับ ลายล้อแม็กอย่างแจ่มแล้วคันนี้มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับออกรถคันนี้ ห้าพัน บาทครับ นะจะออกพันหนึ่งก็ได้จะออก สามพัน หรือจะออก ห้าพัน ก็ได้แต่ผมให้ข้อเสนอครับคือออกรถคันนี้ ห้าพัน บาทครับ แถมเงินกลับบ้านให้ ห้าหมื่น บาทครับใครสนใจ นะแอดไลน์ทักมาเลยครับรถอย่างสวยบอกเลย รถสวยมากนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว E เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับแล้วดูภายในเป็นไง สีภายในอย่างแจ่มเบาะอย่างสวยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้แจ่มมาก อ่า เครื่อง หนึ่งจุดห้า Duo วี วี ที ไอ นะครับ เกียร์ออโต้แบบกึ่ง manual ด้วย บอกเลยว่าขับมันเกียร์แบบนี้นะครับ ถ้าไม่เชื่อลองเข้ามาขับดูได้นะครับ ระบบ ความปลอดภัยช่วยเหลือในการทรงตัวบอกเลยว่าครบนะครับ สวยมากครับ ภายนงภายในนะ เบาะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ สีดำสลับกับ เขาเรียกอะไรคลิปใช่ไหม <laughs> กับลายเบาะสีส้ม นี่ดูกันชัดๆนะครับ ภาพคมชัดระดับ Full เอช ดี ครับ อ่า เป็นไง สวยงามมากครับในส่วนของ Vios เป็นต้องบอกเป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ ถึงอาจจะเป็นปี สิบเจ็ด สิบแปด แต่ก็ถือว่าเป็นตัวหน้าโฉมปัจจุบันนะครับ สวยงาม สีขาวสวยๆ หนึ่งจุดห้า อี Duo วี วี ที ไอ ครับ เอาไปเลยครับ เอารถสูงสุด ห้าพัน บาท แถมเงินกลับบ้านให้ ห้าหมื่น บาท หรือใครไม่อยากใช้เงินนะ เอารถ หนึ่งพัน บาทจัดจบได้ทั่วประเทศครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หก เจ็ดพัน อ่า ป้ายแดง เจ็ดแสน กว่า ผมขายเหลืออยู่ สามแสน กว่าบาทครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ ถ้าป้ายแดงพี่อยากจะผ่อน หกเจ็ดพัน พี่ต้องดาวน์เป็นแสน ของผมออกรถ สามพัน แถมเงินกลับบ้าน สามหมื่น หรือออกรถ ห้าพัน แถมเงินกลับบ้านให้ ห้าหมื่น บาทครับ มา Vios คันแรก แต่จริงๆมีคันนี้ด้วยเนี่ย ป้ายแดง ห้าแสน กว่านะ ผมขายเหลืออยู่ สามแสน กว่าบาท ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันยี่สิบ สีดำอย่างสวย ไมล์หมื่นกว่าโล คันนี้ป้ายแดง ห้าแสน กว่า ผมขายเหลืออยู่ สามแสน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน ถ้าสนใจรถใหม่ๆแบบนี้นะครับ คุ้มแบบนี้ทักมาได้ครับ เพราะว่าราคาถูกกว่าป้ายแดง สองแสน นะพี่คิดดู แล้วได้เลขไมล์น้อยนะนี่ครับ เลขไมล์น้อยแท้ เห็นไม่ชัดนะครับ เลขไมล์คันนี้ หมื่นกว่ากิโลครับ หมื่นแปด เท่านั้นนะครับ แล้วออปชั่นอย่างครบครับ พวงมาลัย multifunction บลูทูธ มีจอ ทุกอย่างครบนะครับ บอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงแล้วถูกกว่า สองแสน คิดถึงความคุ้มเอา คันนี้ออกรถ สามพัน แถมเงินกลับบ้าน สามหมื่น บาทครับ อ่า ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทถึง เจ็ดพัน กว่าบาทครับ ถ้าเป็นป้ายแดงอย่างที่บอกต้องดาวประมาณเป็นแสนนะ พี่ถึงจะผ่อนเท่าผมนะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ถึงจะผ่อน หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ของผมเนี่ย ผมแถมเงินกลับบ้านให้ สามหมื่น บาทครับ แล้วใครดูวิดีโอนี้มานะ ระบุด้วยนะครับ ใครดูวิดีโอนี้มา ผมให้ขับฟรีไปอีก เก้าสิบ วันครับ โปรโมชั่นโคตรโหดบอกเลยนะครับ อันนี้คือรถเก๋งก่อนนะ ไปดูในส่วนของรถกระบะกันบ้างนะครับ ใครที่ดูวิดีโอนี้จัดให้ครับ ในส่วนของรถกระบะนะครับ รถกระบะเรามีหลายตัวหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Revo ก็ดี Isuzu D-Max ก็ดีนะครับ Mitsubishi Triton เอ็น พี สามร้อย แหมมันเยอะจริงๆนะครับ Ford Ranger นะ ทั้งตัวสูงตัวเตี้ยครับ แต่วันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของ Climax ก่อน อ่า เอาคันที่แจกเยอะๆก่อนได้ไหม คันที่ผมทำให้แล้วนะครับ นี่ มาเลยครับ คันนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตวางอุปกรณ์สักเล็กน้อย ผมพามาดูคันนี้ก่อนเลยนะ Isuzu D-Max แล้วกันนะครับไหนๆมันก็พิมพ์นิยมแล้วนะครับรถกระบะก็ต้องให้เขาใช่ไหม Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับคันนี้ พื้นปูกระบะเปลี่ยนให้ใหม่นะนี่ครับคันนี้ผมเปลี่ยนพื้นปูกระบะให้ใหม่แล้วเรียบร้อยสิ่งที่ผมจะทำให้ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมทำให้แล้วในส่วนของ D-Max คันนี้ก็คือหนึ่งเลยเปลี่ยนพื้นปูกระบะให้ใหม่นะครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับนี่ไงล้อแม็กสวยนะ ที อี ขอบสิบแปดนะครับแล้วก็ หยอดสีแดงไปเออหยอดสีแดงไปยังสวยครับขอบสิบแปดยางใหม่แก้มเตี้ยนะครับตะเข็บยางยังอยู่เนี่ยทุกคนดู เป็นไงตะเข็บยางยังอยู่เลยนะครับสีขาวคันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยครับ ป้ายแดงเกือบเจ็ดแสนนะคันนี้หกแสนแปด ผมให้เลยราคาสี่แสนกว่าบาทครับ ถูกกว่าป้ายแดงประมาณสองแสนแล้วผมทำให้ใหม่หมด ฟิล์มติดให้ใหม่เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะพื้นปูกระบะ ใส่ให้ใหม่ครับ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับคันนี้อย่างที่บอก แม็กใหม่ยางใหม่ให้สี่เส้นแล้วคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับโหลดให้จัดทรงแล้วให้เรียบร้อยนะครับอย่างสวย บอกเลยว่าสวยมากนะครับคันนี้เป็นไง สวยนะคันนี้สวยนะครับอย่างแจ่มแล้วก็นอกจากภายในเอ้ยภายนอกที่ทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับภายในผมตกแต่งให้ใหม่ด้วยนี่ ดูภายในนะครับ ภายในเย็บเบาะหนังให้ใหม่ เป็นไง ภายในเย็บเบาะหนังให้ใหม่นะครับลาย ดีแม็ก ด้วยอย่างแจ่ม บอกเลยว่าสวยงามมากคันนี้ เบาะข้างหลังก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับโอ้โหสุด ป้ายแดงเกือบเจ็ดแสนครับผมขายเหลืออยู่สี่แสนกว่าบาทครับ แล้วคันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะป้ายแดงพี่ต้องดาวประมาณแสนหนึ่งถึงแสนห้าพี่ถึงจะผ่อนนะผมผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาท นะคันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่พื้นปูกระบะเปลี่ยนให้ใหม่ล้อแม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นครับออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะพี่นะ ขับฟรีไปอีกเก้าสิบวันครับใครที่ดูวิดีโอนี้นะเอาโปรโมชั่นผมไปเลยนะครับง่ายๆนะครับทำยังไงถึงจะได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะ ฝากเบอร์มาคอมเมนต์มานะครับทักไลน์ทักแชทอะไรมาก็ได้นะติดต่อผมไม่ได้แล้วกัน <laughs> หรือจะติดต่อมาที่เบอร์โทร ของผมเลยก็ได้นะครับ อ่าศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 สอง เจ็ด เจ็ด เจ็ดครับอันนี้คือเบอร์เฮียของผมเองเดี๋ยวได้โปรโมชั่นจาก YouTube อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับใครสนใจโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้ ฝากเบอร์หรือจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ก็ได้เดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับอ่ะนี่คือในส่วนของ Isuzu D-Max นะแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่ผมอยากจะจัดโปรโมชั่นให้ในส่วนของวันนี้ก็คือ Mitsubishi Triton กับ เอ็น พี สามร้อย Black Edition ครับ นี่ จริงๆรถมีหลายคันมากนะครับแล้วผมก็อยากจะแจกโปรโมชั่นให้กับทุกท่านให้เอาไว้ต้องบอกว่าเอาไว้แบบคุ้มๆกันเลยนะครับเออสี่ประตูเกียร์ออโต้มีนะ Ford Ranger รถถังของผมนะครับ Ford Ranger รถถังของผม ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม Ford มันถึงออกแบบมาได้ใหญ่ขนาดนี้แต่รถขับโคตรง่ายนะครับ รถขับง่ายมากนะใครเคยได้ลองทดสอบขับ Ford Ranger คุณจะรู้เลยว่ารถขับง่ายจริง ถึงจะเป็นรถคันใหญ่แต่ด้วยพวงพวงมาลัย power ไฟฟ้าของเขานะครับมันทำให้รถเนี่ย ขับง่ายมากรถใหญ่ๆแทบไม่หนักเลยครับพวงมาลัยเบามากอ่ะเดี๋ยวมารีวิวให้สักครู่ผมมาแจกในส่วนของโปรโมชั่น Mitsubishi Triton Plus ยกสูงกันก่อนสักคันหนึ่ง นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus โฉมปัจจุบันนะครับ คันนี้โฉมปัจจุบันแล้วนะปีสองพันสิบเก้านะครับนี่ปลายท่อมีปลายท่อให้ด้วยนะปัดฝุ่นด้วยหน่อยอ่ะซูมเข้าไป เป็นไง ปลายท่ออย่างแจ่มนะครับ เสียงไม่มีนะเพราะว่าไม่ได้ตัดแคสออกนะครับหม้อพักอะไรไม่ได้ตัดออกแต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับเครื่องยนต์คลีนดีเซล Mitsubishi Triton Plus คันนี้ป้ายแดงนี่เจ็ดประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น เจ็ดแสนสี่หมื่น จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะครับโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะครับคันนี้ ไงสวยไหมโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daylight คันนี้ยังแจ่มสีบรอนซ์เงินครับล้อแม็กอย่างสวย เลขไมล์ไม่เยอะนะครับคันนี้ล้อแม็กอย่างสวยครับแล้วคันนี้ผมขายราคาพิเศษให้เลยแล้วกันนะครับป้ายแดงเจ็ดแสนสามหมื่น เจ็ดแสนสามตีไปเจ็ดแสนสี่แล้วกันผมจำไม่ได้ราคาตรงเป๊ะๆนะครับผมตีไปกลมๆก่อนประมาณเจ็ดแสนสี่นะคันนี้ผมขายเลย ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ สองแสน กว่าเหลืออยู่ ห้าแสน ต้นๆนะครับ ห้าแสน ต้นๆคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทถ้าพี่อยากจะผ่อน เก้าพัน กว่าบาทนะป้ายแดง เจ็ดแสนสามหมื่น เจ็ดแสนสี่หมื่น ใช่ไหมพี่ต้องดาวประมาณ แสนห้าหมื่น พี่ถึงจะผ่อนเท่าผมตามใบโบชัวเลยนะถ้าไม่เชื่อไปเปิดดูได้นะครับราคาป้ายแดงประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น หรือ เจ็ดแสนสี่หมื่น นี่แหละ ชัวร์ๆเลยนะครับของผมขายอยู่เหลืออยู่ ห้าแสน ต้นๆครับจัดไปนะแล้วคันนี้ไม่ธรรมดาครับ ผม คันนี้ให้โปรโมชั่นโคตรเต็มเลย นะคันนี้ออกรถ ห้าพัน บาทจบเลยครับพี่ไปออกป้ายแดงพี่ต้องดาวประมาณแสนถึงแสนห้านะพี่ถึงจะผ่อนเท่าผมใช่ไหม เก้าพัน กว่าบาทของผมคันนี้ออกรถ ห้าพัน แถมเงินกลับบ้านให้ ห้าหมื่น บาทเลยครับเต็มข้อเลขไมล์ สามหมื่น กว่ากิโลแท้นะครับนี่ดูกันชัดๆเลขไมล์ สามหมื่น กว่ากิโลแท้เอาหายไปแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับบลูทูธเป็นไงพวงมาลัยยังสวยเหมือนปาเจโร่เลยนะครับมีจอมีกล้องมองหลังให้พร้อมนะครับจอแบบ touch screen book service คู่มือกุญแจสำรองครบนะครับนี่ ทุกอย่างต้องบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากใหม่จริงๆใหม่จัดๆนะครับรับประกันเลยนะครับของแท้ของจริง เออนะเบาะนี่ยังไม่ทันแกะถุงเลยนะครับดูใหม่จริงๆนะครับแล้วข้างหลังนี่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะ เผื่อแย่งไฟชาร์จแบตกันนะคนข้างหลังแบบเฮ้ยปลั๊กไม่พอข้างหน้าข้างหน้ามีกี่ปลั๊กเนี่ย ข้างหน้าถ้านับปลั๊ก ยู เอส บี กับตัวไฟชาร์จตรงนี้ใช่ไหม ก็จะมีสองใช่ไหม ในเก๊ะมีไหม ในเก๊ะไม่มีเศษตังค์ให้ผมเลยครับถุยไม่ใช่ในเก๊ะไม่มีปลั๊กอ่ะข้างหน้ามีสองข้างหลังมีอีกสองนะครับมันจะได้ไม่ต้องแย่งกันชาร์จแบตถูกต้องไหมอ่าใครอยู่ข้างหลังก็มีปลั๊กส่วนตัวเหมือนกันนะครับเล่นโทรศัพท์กันไปยาวๆนะครับกุญแจรีโมททุกอย่างต้องบอกว่า full option ครับถุงเถิงนี่ยังไม่ได้แกะเลย นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะคันนี้ป้ายแดง เจ็ดแสนสี่หมื่น ตีไปกลมๆ เจ็ดแสนสี่หมื่น ตีไปกลมๆตัวยกสูงด้วยนะครับตัวยกสูงแท้เครื่องยนต์คลีนดีเซลหกเกียร์นะครับผมขายเหลืออยู่ ห้าแสน ต้นๆเท่านั้นครับ ห้าแสน ต้นๆป้ายแดงพี่ต้องดาวประมาณแสนกว่าถึงแสนห้าพี่ถึงจะผ่อน เก้าพัน กว่าบาทของผมออกรถ ห้าพัน บาทครับจบเลย ออกรถ ห้าพัน บาทจบไม่พอครับผมแถมเงินกลับบ้านให้อีก ห้าหมื่น บาทครับคันนี้หรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทผมมีไฟแนนซ์ไม่เซ็นให้ถึงบ้านเลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแน่นอนจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินครับอ่าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านผมคืนเงินโอ้โหบอกเลยว่าหน้าอย่างสวย มิตซูบิชิไทรทันเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับเป็นไงไฟสวยไหม สวยงามมากเลยนะครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยว ทุกอย่าง ไม่น่าหล่อจริงๆนะครับในส่วนของมิตซูบิชิไทรทันยกสูงคันนี้ล้อแม็กก็สวยนะครับ book service คู่มือกุญแจสำรองครบครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะที่นี่รับประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันนะครับรถมือสองเราต้องมีรับประกันครับแถมดูแลหลังการขายให้กันอีกหนึ่งปีเต็มนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ครับผมบอกเลยถูกกว่าป้ายแดง สองแสน แล้วได้สภาพอย่างนี้หาไม่ได้แล้วนะครับสภาพโคตรนางฟ้ายิ่งกว่านางฟ้าอีกนะเนี่ยคันนี้ นะครับใหม่มากใหม่มากคันนี้ใหม่มากครับถูกกว่าป้ายแดง สองแสน กว่าป้ายแดงดาวเป็นแสนของผม ห้าพัน จบเลยนะครับแถมเงินกลับบ้านให้อีก ห้าหมื่น บาท นะครับมาอีกคันหนึ่งแล้วกันนะที่น่าสนใจครับสำหรับวันนี้ก็คือ Ford Ranger สี่ประตูคันนี้ครับ นี่รถหรือว่ารถถังครับใหญ่จริงๆแถมมีหลังคาด้วยนะครับหลังคาแคลรี่บอยนะเอาไว้ใช้งานได้หลากหลายนะครับเอาไว้ใช้งานในครอบครัวก็ได้ขนของก็ยังดีไม่เปียกฝนด้วยนะครับส่วนคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะ ถ้าสูงกว่า เอ็กซ์ แอล ที นี้น่าจะเป็นพวก Wildtrak แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้อ่าคันนี้เป็นกระบะเกียร์ออโต้นะครับใครที่เบื่อแล้วที่จะขับแบบเกียร์ธรรมดาเมื่อยไม่อยากขับเลียคลัตช์แล้วใครจะเลียคลัตช์นะครับเค็มก็เค็มนะคันนี้จัดไปครับ ขับง่ายขับสบายถึงรถคันจะใหญ่นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับผมบอกเลยว่าขับสบายมากอ่ะเดี๋ยวดูหน้ากันชัดๆก่อน นะครับคันนี้เป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ็กซ์ แอล ที ครับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี กระจังหน้ายังสวยนะครับนี่ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ โคมไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมนะครับสีเทาสวยๆเลยคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นก็ถือว่าค่อนข้างครบเหมือนกันนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้แบบกึ่ง manual สามารถลากเกียร์ได้ลากรอบได้นะครับเพราะฉะนั้นบางคนจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเกียร์ออโต้เดี๋ยวมันเปลืองน้ำมันกินน้ำมันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับบวกลบแบบนี้นี่ให้ดูแล้วกัน นะครับมันก็สามารถลากรอบได้นะ change เกียร์ได้ลากรอบได้นะครับขับสนุกขับมันพวงมาลัย power ไฟฟ้า multifunction นะครับบลูทูธ cruise control มาพร้อมล็อกความเร็วไว้ได้นะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งเวลาขับเดินทางขับไกลๆเนี่ยนะขี้เกียจเหยียบคันเร่งแช่ใช่ไหมคันนี้ล็อกความเร็วไว้ได้ นะครับอ่ามีจอมีกล้องมองหลังเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยไม่ต้องเสียบ small talk ให้เจ็บหนังหู นะแล้วก็เบาะหนังสีดำสวยๆ นะครับแจ่มมากคันนี้ ต้องบอกว่าป้ายแดงนี้ซัดไปแปดแสนกว่านะคันนี้ครับ ตัวรองท็อปแบบนี้ป้ายแดงซัดไปแปดแสนกว่าผมขายเหลืออยู่ห้าแสนต้นๆคุณ ถูกกว่าป้ายแดงสามแสนครับถูกกว่าป้ายแดงสามแสนเออมีอะไรข้างหลังบ้างไหมเนี่ย นะมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะครับแล้วห้องโดยสารนะ Ford Ranger ครับผมบอกเลยว่าโคตรกว้างเออเตะบอลไปมาไปมาได้เลยนะครับในรถโคตรกว้าง ขนาดของรถมันใหญ่อยู่แล้วนะครับถ้าใครเคยเห็น Ford ก็ก็น่าจะจินตนาการออกว่ารถมันใหญ่แค่ไหนนะครับมีปัญหาอย่างเดียวของ Ford เลยก็คือเวลาถอยจอดในห้างจอดเข้าซองอะไรอย่างเงี้ยนะลำบากนิดนึงแล้วกันอันนี้พูดตรงๆเพราะว่ารถมันใหญ่นะครับก็มันจะคับแคบนิดนึง แต่ความสวยความโหดความดุผมบอกเลยว่า Ford Ranger ครับแล้วผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย นะครับมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้แล้วก็มีดูแลหลังการขายให้อีก หนึ่งปีเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจสบายใจแล้วก็อุ่นใจได้กับที่นี่ครับ อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะครับดูแลหลังการขายให้เต็มที่เลยนี่ cruise control ต้องเปิดมาให้ดูตรงนี้นะครับเพราะว่ามัน ล็อกความเร็วไว้ได้นะครับอย่าลืมนะคันนี้ออกรถ สามพัน บาทจบเลยครับ ป้ายแดงแปดแสนกว่านะคันนี้ผมขายเหลืออยู่ห้าแสนกว่าบาทครับออกรถ สามพัน แถมเงินกลับบ้านให้ สามหมื่น บาทครับ หรือออกรถ ห้าพัน แถมเงินกลับบ้านให้ ห้าหมื่น บาทใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับบอกไว้ละกันว่าโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะใครอยู่ต่างจังหวัดออกรถจัดจบแค่ หนึ่งพัน บาทครับ ออกรถจัดจบ หนึ่งพัน บาทนะ จัดไม่ผ่านคืนเงินจองครับ จัดไม่ผ่านคืนเงินจองเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะนอนกระดิกนิ้วเท้าอยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมจัดส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยครับแล้วรถทุกคันผมบอกเลยว่าสวยตรงปกแน่นอน นะครับไม่คันไหนไม่มีไม่ตรงปกนะครับยืนยันการันตีด้วยจาก Facebook YouTube TikTok อะไรก็แล้วแต่นะลูกค้า confirm มาว่ารถที่นี่สวยจริงนะครับ Ford Ranger คันนี้บอกเลยครับ เน้นย้ำอีกครั้งว่าออกรถ สามพัน แถมเงินกลับบ้านให้ สามหมื่น บาทออกรถ ห้าพัน แถมเงินกลับบ้านให้ ห้าหมื่น บาทครับถ้าสนใจ ฝากเบอร์มาทักแชทมาหรือว่าติดต่อเบอร์ที่ผมให้ไว้ได้ทั้งหมดนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดการดูแลให้โอเค ไปอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันอย่างไวๆสักหน่อยหนึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายที่วันนี้ที่ผมจะพามาดูนะครับในส่วนของคันนี้เลยครับนี่ดูใกล้ๆก่อน รถสวยๆคันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันต้องบอกว่ารถผมมีหลายรุ่นเลยนะแต่วันนี้ไม่ได้พามาดูรีโวนะครับในส่วนของรถกระบะของเราที่นี่จะเน้นเป็นรถกระบะสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนก็ถามมาเยอะนะรถเก๋งมีไหมรถเก๋งผมก็มีหลายคันนะครับรถเก๋งผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน ห้าพัน หกพัน มีหลายเรทหลายราคานะครับกระบะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเป็นปีใหม่ๆทั้งนั้นนะครับแล้วรถทุกคันทั้งรถเก๋งรถกระบะรับประกันสภาพให้ทุกคันนะครับเจ็ดที่นั่งมีนะ เจ็ดที่นั่งก็มีนะครับสนใจเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับโอเค นิสสัน เอ็น พี สามร้อย Black Edition ครับเหลือสีเดียวแล้วนะตอนแรกมีครบทุกสีเลยนะครับสีแดงสีเทาสีดำสีขาวอะไรมีครบหมดตอนนี้เหลือสีเดียวแล้วเพราะว่าตัวนี้รุ่นนี้ขายดีมากเพราะผมขายถูกจริงๆเพราะว่าตัวนี้เราขายถูกจริงๆเพราะป้ายแดงคันนี้นะครับซัดไปเท่าไหร่ครับเกือบแปดแสนนะเจ็ดแสนเก้าครับคันนี้ แต่งสวยๆครบๆขนาดนี้ครับดูทุกอย่างเดิมสวยงามมากนะครับ ป้ายแดงเจ็ดแสนเก้าครับผมขายเหลืออยู่แค่เท่าไหร่ สี่แสนปลายๆห้าแสนต้นๆครับ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบสามแสนพี่คิดดูแล้วกัน ถูกกว่าป้ายแดงเกือบสามแสนครับแล้วดูความสวยของเขานะ Black Edition ไม่ต้องพูดถึงครับโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daylight All Time นะครับนี่ เป็นไงโคมไฟหน้ายังสวยนะครับมีซุ้มล้อมาให้พร้อมนะครับ อ่าตีป่งซุ้มล้อนะ กันชนกันชนหน้าลายสวยมากนะครับหน้าโหดๆคันนี้สีขาวสวยๆครับคันใหญ่ๆแบบนี้อย่างที่บอกนะป้ายแดง เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับผมขายเหลืออยู่ สี่แสนปลาย ห้าแสนต้นครับ แล้วไมล์น้อยด้วยคันนี้นะพวงมาลัย multifunction บลูทูธ cruise control ปุ่มสตาร์ทครับโอ้โห เป็นไงสวยไหมอันนี้ดูรอบๆก่อนนะมีกล้องมองหลังมีจอมีกล้องมองหลังด้วยนะไปดูภายในกันดีกว่า คันนี้เอารถ สามพัน บาทจบเลยครับพี่ป้ายแดงพี่ต้องดาวประมาณ สองแสนแล้วดิ อ่ารถล็อกนะครับขออภัย <laughs> อยากจะให้ดูภายในเหมือนกันแต่ว่ารถล็อกไปเพราะฉะนั้นคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าลองไปหารีวิวดูใน YouTube ได้ครับอันนี้ขออภัยจริงรถมันล็อก เดี๋ยวผมพาไปดูคันอื่นดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูคันอื่นดีกว่านะครับถ้าสนใจจริงๆรถตัวนี้รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าพิมพ์นิยมครับ เลขไมล์ประมาณ สี่หมื่น กว่ากิโลปุ่มสตาร์ท cruise control ทุกอย่างครบนะครับในงานพิธีว่าคันนี้เอารถแค่ สามพัน บาทนะครับแถมเงินกลับบ้านให้ สามหมื่น บาทครับในส่วนของ เอ็น พี สามร้อย Black Edition นะป้ายแดง เจ็ดแสนเก้าหมื่น พี่ต้องดาวประมาณ สองแสน น่ะพี่ถึงจะผ่อนเท่าผมผ่อนประมาณ แปดเก้าพัน ของผมออกรถ สามพัน จบเลยพี่แถมเงินกลับบ้านให้ สามหมื่น บาทครับแล้วขับฟรีอีก เก้าสิบ วันสำหรับคนที่ดูวิดีโอผมนะครับอ่ะ ขออภัยอันนี้ขอแก้ตัว เปิดภายในดู Black Edition ไม่ได้เดี๋ยวผมขอไปส่งท้ายกับเจ้าตัวอ่าคันนี้แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว Revo แล้วกันนะครับขออนุญาตไปส่งท้ายกันที่ Revo สักหน่อยหนึ่งเพราะว่า Revo คันนี้เอารถ สามพัน บาทเหมือนกันนะครับแถมแม็กใหม่ ยางใหม่ให้นี่ครับแล้วผมทำอะไรให้บ้างคันนี้นะมาดูกันดีกว่า นะครับคันนี้ผมเปลี่ยนพื้นปูกระบะให้ใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนพื้นปูกระบะให้ใหม่นี่สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ เปลี่ยนพื้นปูกระบะให้ใหม่สีขาวสวยๆล้อแม็กใส่ให้ใหม่ครับฟิล์มติดให้ใหม่เบาะเย็บหนังให้ใหม่ ทำทุกอย่างให้ใหม่หมดคันนี้ป้ายแดงอย่างที่บอกหกแสนเกือบเจ็ดแสนครับสีขาวคันนี้ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับอย่างสวยใครมองหากระบะคุ้มๆอยู่คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทครับ นะ แปดพัน กว่าบาทครับแล้วสวยด้วยสีขาวสวยๆนะในส่วนของรีโวคันนี้ครับนี่เป็นไง สีขาวสวยๆครับ ป้ายแดงเกือบเจ็ดแสนนะผมขายเหลืออยู่สี่แสนกว่าบาทครับถูกกัน สองแสนนะแล้วทำให้ครบหมดแล้วนะครับล้อแม็ก ล้อแม็กเอยยางเอยฟิล์มอ่ะฟิล์มติดให้ใหม่ด้วยนะครับฟิล์มติดให้ใหม่พื้นปูกระบะใส่ให้ใหม่นะครับแล้วก็เบาะ ก็เย็บหนังให้ใหม่เหมือนกันครับคันนี้เบาะเย็บหนังให้ใหม่นะครับ อย่างสวยเป็นเบาะ ลายรีโวครับสีดำอย่างแจ่มเบาะข้างหลังนี่ใส่ให้ใหม่นะครับใส่ถุงมาให้ใหม่ครบแล้ว นะครับสวยงามมากเพราะฉะนั้นใครสนใจนะ ฝากเบอร์มาทักไลน์มาได้ออกรถ สามพัน แถมเงินกลับบ้านให้ สามหมื่น บาทครับตามโปรโมชั่นนี้เลยนะโปรโมชั่นนี้เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ทักมาได้นะครับฝากชื่อฝากเบอร์มาได้นะครับนี่ อ่า เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ Airbag เอ บี เอส มีทุกอย่างครบนะครับต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานครบเลยในทีเดียว นะสวยๆแบบนี้แล้วแต่งให้ครบจบนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากนะฟิล์มก็ติดให้ใหม่พื้นปูกระบะก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางก็ใส่ให้ใหม่แม็กก็ใส่ให้ใหม่ครบมากๆนะครับโอเค โดยประมาณนะวันนี้มาแจกหลายคันเหมือนกันนะครับในส่วนของไลฟ์สดในทาง YouTube ช่วงนี้นะครับก็ยังไงมีรถใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครดูในเอ่อใน Facebook หรือว่าใน YouTube นะก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่าผมจะมาแจกโปรโมชั่นดีๆให้กับทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับในช่วงของ YouTube ก็ดีนะในช่วงของเอ่อไลฟ์สดก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นฝากกดติดตามด้วยแล้วกันทั้งรถเก๋งรถกระบะมีให้เลือกเพียบแม้แต่รถบรรทุกนะครับรถบรรทุกแสนกว่าบาทพี่คิดดูแล้วกันรถบรรทุกแสนกว่าบาทแล้วเป็นปีใหม่ด้วยปีสิบเก้าปียี่สิบพี่ดูดิซูซูกิแครี่คันนี้ โคตรคุ้มนะครับป้ายแดงนี้เท่าไหร่สามแสนกว่าผมขายอยู่สองแสนกว่าบาท แล้วปีใหม่เลยครับปีสิบเก้าปียี่สิบอย่างเงี้ยนี่ครับ ตัวโฉมใหม่ของเขาเลยนะซูซูกิแครี่คันนี้ ป้ายแดงสามแสนเกือบสี่แสนนะคันนี้ผมขายเหลืออยู่สองแสนกว่าบาทนะครับรถใหม่ๆแท้ๆเลยแล้วขายถูกกว่าป้ายแดงเท่าไหร่ เป็นแสนน่ะเกือบสองแสนนะพี่คิดดูดิถูกกว่าป้ายแดงเกือบสองแสนน่ะถุงถึงนี่ยังไม่ได้แกะเลยครับดู ใหม่มากใครจะหารถเอาไว้ใช้งานในธุรกิจของตัวเองครับผมแนะนำ นะแจ่มไปเลยพื้นปูกระบะก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเหมือนกัน นะครับอ่ะโดยประมาณแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวนี่นี่แนะนำอีกทีว่าพื้นปูกระบะเปลี่ยนให้ใหม่จริงนะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับในช่วงไลฟ์สดในช่อง YouTube ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดรอบหน้าติดตามมาให้ดีรวมถึงทุกคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวแอดมินจัดให้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มีมาไม่บ่อยเพราะฉะนั้นใครรีบใครสนใจอยากจะออกรถทักมาได้เลยครับเดี๋ยวช่วยดันให้เต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ช่อง Eddy Smart Car ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะครับผม ต้องทำยังไงดีต้องหมุนตัวก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่